สวัสดีครับ เรียนที่ดีครับ วันนี้มาดูระบบเล็กทำใช้ในบ้านนะฮะ ก็เป็น ตัว เอ็ม พี พี ที Charger สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ แบตเตอรี่เก่าครับ จากรถเก็บมาใช้ ก็ หนึ่งแหละครับ กล้องวงจรปิดเปิดทั้งวัน นะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ สองดวงนะครับ หนึ่งนี่ดวงหนึ่งแล้วก็ที่นู่นดวงหนึ่งบ้านแม่เป็นสปอตไลท์ นะครับ ดวงหนึ่ง ก็เปิดทั้งคืนนะครับ เป็นระบบเล็กครับ ใช้อุปกรณ์เล็กๆ ทำเล่นๆภายในบ้าน สิบสอง โวลต์ครับ แบตเตอรี่สองลูก กล้องวงจรปิด แล้วก็โคมไฟสองดวง ทั้งคืนครับ นี่ฮะ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ใช้แผง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ สิบแปด โวลต์ นะฮะ ตอนนี้ขนาด charger ก็ประมาณ ห้า แอมป์ ห้าจุดสาม นะครับ สนใจสอบถามระบบได้นะครับ อิบาร่ามอเตอร์ก็ทำอยู่ ขอบคุณครับ